เออจำปี
ไม่หยัง
เลอฟ้าเอ้ยเบิด สบู่กะเบิด ยาสีฟันกะเบิด พาไปซื้อแหน่ปะ
ไปซื้ออยู่ไส
ศูนย์มาพันดวงหั่นเด้
เจ้าคือบ่โทรสั่งเอา 0856471234 บ่ว่าจะเป็นเลอฟ้า ยาสีฟันแอตตาเซน สบู่สมุนไพรเหยื่อไผ่ชิงหลิง เพิ่นมาส่งฮอดบ้านคือเก่านั่นล่ะ
แม่นบ่
แม่น
เออเดี๋ยวจังโทรก็ได้ดอก แต่ว่าตอนนี้
เป็นหยัง
ปวดเยี่ยวแฮง
บ่จ่ายเงินก่อนบ่
โอ้ยเดี๋ยวจังออกมาจ่ายก็ได้ดอก มันนั่งถ่ายนั่นล่ะบ่ฝรั่งนั่น
เอาสั่นไป
โอ้ย
เดี๋ยวกะบด เดี๋ยวกะแดด
ฮ้อนเอาเด้ จักบาทล่ะ
ส่ำกันครับ คนละ 5 บาท
5 บาท เอาสั่น
หาก่อน เอา ไม่ต้องทอน
บุ๋ย
ครับ
มึงล้างบ่ล่ะบักกาย
ล้างครับ
ไหววันบ่ล้างให้เพิ่น มึงหลายเถอะปะ เอ้า ย่างเร็วๆ แล้วมึงจะกินข้าวอยู่บ่เดี๋ยวนี้นะ
ครับ
บักฝรั่ง จักบาท
เจ้าเฮ็ดหยัง
เหี่ยว
กาย
เหี่ยว
ของกาย 5 บาท
ของกูเด้
ของเจ้า 10 บาท
มึงคือว่าจังซั่น ของกู 10 บาท
ก็ 10 บาทตั๊ว ตามเหตุตามผลแหม
ตามเหตุตามผลหยังของมึง กูเหี่ยว 5 บาท ลูกพี่กูก็ต้อง 5 บาท บักเน่า
แม่น บักกายกะเหี่ยว กูกะเหี่ยว ก็ต้องคนละ 5 บาทตั๊ว
เอ้า บ่เบิ่งป้ายติ หนัก 10 เบา 5 อ่านบ่ออกติ
เว้ย
ใช้บริการก็รู้จักแน่แม่ ไผหนักไผเบา
สิมาหนักอีหยังของมึง บักฝรั่ง บักกายเหี่ยวก็ 5 บาท กูก็เหี่ยวก็ต้อง 5 บาทตั๊ว บักฝรั่ง บักบ้านนอก บักตกเลขเอกอีสาน
เอาลูกพี่ บักกายมันโตน้อยกว่าเจ้า มันเบา 5 บาท ส่วนเจ้าโตใหญ่กว่ามัน หนักกว่ามัน 10 บาท
นั่นแล้ว เว้ย หนัก 10 เบา 5
เออ
10 บาท
ครับ วางเลยครับ
โอ้ เหี่ยวซื่อๆก็เสีย10 บาท หนัก 10 เบา 5นี่ชั่งน้ำหนักเอาบ่เถาะ
ครับ
ไป หนีไกล
ส่ำนี้ก็เข้าใจยากเนาะ ปึกคัก